ไมกี้กันบ้างดีกว่า โอ้โห
อืม
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นพิธีกรเต็มตัวงานแรกนี่ก็ปังเลยนะพี่
งานนี้จับคู่กับพี่นุ้ยดีเจดีเจนุ้ยของเราเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นครูผมนะเขาสอนเรื่องอะไรไม่รู้นะถามไมกี้เชิญค่ะ
อืม <laughs> ถามครับ
ก็ทำทุกอย่างลองทำอะไรที่ยังไม่เคยลองทำก็สนุกดีครับผมท้าทายดีครับ จริงๆอะผมก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าบทบาทไหนเป็นโอกาสให้ผมได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างก็ก็อยากจะลองดูครับ จริงๆอะผมเคยเล่นละครเวทีนะ แต่ว่าอันนั้นเป็นของแบบโปรเจกต์มหาลัยเฉยๆถ้าถ้ามีโอกาสได้ได้แบบทำเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นก็ก็น่าสนใจครับผม
แต่ว่ายังไม่มีใครติดต่อ
ยังครับยังยังยังไม่มีครับ คือมีความสนใจด้านนี้อยู่แล้ว เป็นเป็นอะไรที่ยากมากนะการเป็นพิธีกรแต่มีความโชคดีของผมแหละที่ได้คู่กับพี่นุ้ยด้วย พี่นุ้ยเก่งมากๆโหเยอะเลยพี่นุ้ยคือสอนอะไรผมเยอะมากคือทั้งแบบเทคนิควิธีการพูดคลังคำศัพท์ของพิธีกร
เขาได้ถ่ายทอดวิชาอะไรเรามา
หรือว่าพี่นุ้ย train ผมแบบเป็นครูเลยครับโฟกัสเป็นงานครับผมก็คือถ้าตอนนี้ผมเป็น part พิธีกรก็จะโฟกัสอยู่กับแค่พิธีกรเลยปลายปีนี้ผมอาจจะยังปีหน้าก็น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ได้ติดตามชมกันอยู่
มีอะไรให้แฟนๆเซอร์ไพรส์อีกไหมครับหรือเป็นเพลง
น่าจะมีนะครับ ขออุบไว้ก่อนได้ไหมอ่ะแฟนๆว้าวแน่นอนครับ คาดเดาไม่ออกแน่นอน
ฝากติดตามผลงานน้องด้วยนะคะ เป็นพิธีกรหลักเลยในรายการที่แบบว่าหลายคนเมื่อวานนี้แฮชแท็กหกเลยนะ
โอ้โห
คือคนดูเยอะมากติดเทรนด์ค่ะ
ติดเทรนด์ สุดนะฮะ The Upgrade นะฮะ
อืม
ก็ไปติดตามกันได้ช่อง Workpoint ของเราครับ
ค่ะ